ละมา
เอา
โอ้ย
เฮ้ยปืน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 โอ้โหลูกโม่
อ่า เอาไม่ได้อีกที
เฮ้ยอะไรข้างล่างแป๊บนึงเจอเจตกไป
ขวานโอ้โห
อะไรอ่ะ เฮ้ยหมูออกทางนี้เลยแล้วแต่
เฮ้ยเทียบเทียบโอ้เสร็จกู
ข้างใช่ไหม โอ้โหอะไรเนี่ย What fuck first aid
โอ้ยโอ้โห โอ้ sniper โอ้โห
โอ้โห ของเมฆละ
ได้ไฟฉายมาละไอ้สัตว์มา
ก็ได้
ไปดิไปดิไปดิ
ไม่ใช่ทางนี้ไง
อุ้ยด่านนี้มืดอ่ะ
มืดอ่ะโคตรกากอ่ะโอ้โหแม่งหลอน
โอ้ดูมันยืนครับยืนเป็นบอยแบนด์กัน
<laughs> เอาไงเพื่อน
เปิดดิโอ้กลัวอะไร
โอ้โห
เฮ้ย
เหี้ย
เวละ
Find the key to the back door ใครสนใจวิ่งกับกูบ้าง
ฮะ
ไปเลยไปยาวไปยาวไป
อึ
ฮะ เทพเหรอ
โจสเลเยอร์อ่ะเข้าใจไหมเนี่ย
ฮะ เทพ
Find the key to the back door
ไอ้ขวาเพียบเลยผ่านขวามาก่อน
ไปไหน
ต้องไปทางขวาแน่นอนด้วยดูจากท่าแล้ว
เยอะนะ
โอเค อุ้ย ฟันเจเฉย
พันกูทำไมเนี่ยฮะ หมูไปถือค้อนอ่ะระวังตัวหน่อย
เฮ้ยอะไรฮะอะไร
เฮ้ย
ตั้งแตบตั้งแตบ
ไงต่อเนี่ย
เฮ้ยทางนี้เปล่าวะ
อ๋อนั่นไงนั่นไงเห็นทางแล้วสปาร์
ปัด
ตันเอา
อะไร
ใช่ไหมวะ
อะไร มุกเหรอไอ้มุก
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่หว่าไอ้เหี้ย
รั้วนี่เหรอรั้วนี่แหละรั้วนี่แหละรั้วนี่แหละ
ใช่เหรอเอาเลยเปิดหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไม่ใช่แล้วอ่ะหาประตูที่มันเป็นจุดอ่อนเนี่ย
อ๋อนี่ไงเฮ้ยเจอแล้ว
Where is the glass
แน่เอ้ยกุญแจกุญแจเจอกุญแจ
เก็บดิ เก็บดิใครให้เก็บคน
เฮ้ยเดี๋ยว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 สัตว์สัตว์กูทำอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยว
เก็บดิ
โอ้โอ้ยสัตว์
เอ้าใครตายเนี่ย แค่อะไรแก่ศพคนที่ตาย ไฟขึ้น ใครตาย ไม่มีโอ้ ละใครทำเนี่ย
กูกูไม่รู้มันคืออะไรไง
เฮ้ยเฮ้ยมันมีประตูแต่เราต้องเก็บกุญแจเปิดประตูเก็บเก็บกุญแจมาเปิดประตู
เราเก็บเองวะเฮ้ยแต่ใครทิ้ง first aid ไว้อะ ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บได้ไหม
เราจะทิ้งกล่อง first aid ไว้นะ
เออเอาดีเราเก็บให้
เราเก็บให้เฉย
โอเคได้ไหม
ไม่ได้ ทิ้งทุกสิ่งเนี่ยไม่ได้ครับ เก็บหาอะไรเนี่ยเราต้องเจอเป็น
อ๋ออ๋อมันถือกุญแจ
เออเฮ้ยดาบกูล่ะ เฮ้ยต้องเที่ยอะไรเลยตอนนี้ไม่อยากยา ยา สัตว์กูแจกแทงหน้าไปเนี่ยเอามา
อะไรไม่มี
ใครเอาดาบกูไป
ไอหมู
พี่บูดูอย่างไว เอาข้ามไปทางไง
ไอ้กูมีแต่นั้นกูมีแต่ค้อนดูดีๆกูมีแต่ค้อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูมีแต่กุญแจเอาทำสิ่งเนี่ยฮะ
เร็วเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ฮะ หน้าเลยชีวิต ต้องแตกแตก
ตกน้ำตกน้ำไปเย็นดาบตกน้ำหรือเปล่า
ของกูล่ะงานนี้โอ้ผีกูเชิญเชิญจูปืนกูล่ะปืนกูล่ะมา
แป๊บนึงกด alternate alternate นั้นแล้วมันเด้ง
ไอ้ยังหาไม่หายวะ
รูรูเรื่องหมด
โอ้ยผีวิ่งผีวิ่งเจ๊เจ๊เจ๊
ครับต้อง วัดก่อนดักไงต้องเผชิญกับ
อือ ตายแล้วขวานนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม
อ่า
โอ้ยไฟฉายกู
สตาร์ไว้เพื่อน
ไอ้สัตว์ไม่
เรากำลังเคลียร์ทางให้เราอยู่
โอ้ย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  เอา แหลกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมึงเลือกส้มมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไปกัน
มึงทำอะไรเนี่ยเจ๊เจ๊
ทำอะไร
แหลก
อะไร
แหลกอะไรไม่รู้อ่ะตะเกีย
เครื่องต่อ แบบเครื่องเนี่ย
เจ๊บังอ่ะ
ปิดประตูก่อนเถอะเออนั่นแหละจะเปิดแล้วมึงเปิดมานี่คือจัด ใครกำลังช้อปปิ้งอยู่ปืนอยู่เนี่ยขอละปืนอันนี้ มันมีสองกระบอกข้างล่างด้วย
เอาเอาไปเลย ขอใช้ก๊อกละ
เฮ้ย ปืนไว้จิ้มฟันเว้ย ทิ่มหน้า
จะปืนปืนตะปูหรือเปล่า
ดูไม้จิ้มฟัน
เฮ้ยกุญแจกุญแจกุญแจ
ได้อยู่
เอามากุญแจประตูประตูประตูอยู่ฝั่งนี้
เดินแจเนี่ยนี่
ประตูอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่หันมาหากูนี่
หมูเลือดกูมีเท่าไหร่วะ
เลือดมึงส้มเลือดเลือดมึงเขียวเลือดมึงเขียวแต่เลือดเจเลือดเจนี่ ส้ม
สม
มันยืนควงปืนเจมันยืนควงปืนอะไรตรงนี้เจ
ปืนกูแม่งกากอะมาถึงแม่ง
เฮ้ยเปิดประตูไว้
ง่าย เขียวเหรอเย่อุ้ยปืน
เฮ้ยเดี๋ยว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 อยากได้ปืนเนี่ย
ปืนเทพ เออขอเหอะไอ้ปืนเทพ
เอาเลย เอาใช้คอนอันเดียวพอละตอน
เอามึงจะเอาปืนเนี่ยเหรอโอเคตามใจ
นี่อะไรเนี่ยดูดิอันนี้อะไรไฟอีกแล้วอย่าเล่นไฟนะเว้ย
เอออันไม่ใช่ไม่ใช่ธนูธนู
ธนูเก็บแม่ง เอาไว้ทำอะไรวะ
เฮ้ยอย่าใช้ผิดใช้ปืนเปลืองดิสักดา
โอเคโอเค
กูเอาดิ
ไม่โดนวะ อ่า
ธนูเล่น
ไอสัตว์หมดเลย
หมดเลยเหรอ ไม่
โอ้ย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 ว้า ว้า
มีไอ้
เฮียเฮีย
ยาทักอะ
โอ้ยไม่ตายเว้ยผีแก่ไม่โหดจังวะ อือ
เก่ง
อือ
เอาประสบการณ์เยอะ โอ้ทางนี้เอาเอง
โอ้ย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 จะตายแล้ว
ลาก่อนละนายนี่กากมากเลย
เฮ้ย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 นิดนิด supply
บนเนี่ยอยู่บนนู้นอะอยู่บนนู้นอ่ะบนนั้นอ่ะแดงๆบนนั้น
เข้าไปไหม
เรามียาวไหม
เอาเอา
เป็นยาเป็นกล่องไหม
โอเคโอ้
เฮ้ย
หินหิน
โอ้โหขอยาอยา อยาอะไร
เขาเรียกคนกันแบบนี้เหรอขอยาหน่อยปัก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 เอา ไปอันนึง
เฮ้ยหลัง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 ทางด้านหลังทางด้านหลัง
ว้าเฮีย
เอาไป ไป
เฮ้ยเด็กเปรตไอ้เหี้ยเด็กไอ้เหี้ยเด็กเด็กเปรตมาอีกแล้ว
เป็ด ดากินยาได้ไหม
ขอยาเลยดิเจโอ้ยเด็ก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 
ทิ้งไว้แล้วเนี่ยทิ้งไว้ตรงนี้นี่ไง
ไหนเหรอ
นี่โอ้ยมีหมู
เฮ้ยไอ้ หลังตัวหลังตัว
หลังตัวเห็นอยู่
พาราพาราแซกพิว คืออะไรวะ
ดาวไหม
เอ้ยต้องต้องเดินทางแล้วเพื่อน มันกินไม่ได้
อยู่บนเนี่ยต้องมาแบบมา
ตามตามหมูเนี่ย เรา sniper นะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
บอกแล้วว่าเรา sniper ไงหนู
โอ้
เฮ้ยแล้ว
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้า
ดาไว้
สัตว์สัตว์สัตว์
ดามัน เจอ
สัตว์ สัตว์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 แม่งตกใจหมดเลยเฮีย
ทำไม
ไม่รู้ฮะแม่งผีแม่งซ่อน
เฮ้ย ข้างในมืดว่ะหมู ใครเข้าบ้าน เราเอง
เฮ้ยมันไม่ตายว่ะเจจัดการที่มัน
ไม่ตายว่ะแม่งเล่นก็กูหลอนเลย
เฮ้ยพวกนายอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นมาด้านบน
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
ขึ้นมาด้านบน
อ๋อเห็นละ ถ้ามียาขอขอให้กูด้วยนะ
อุ้ยหมูเกือบโดนคุณนั่น
เจ
อะไรวะ
เฮ้ยเจอขวานว่ะ
อุ๊ยโอ้โหเจ
พูดหักมัดไปก่อน อืมตามมึงเอาผัดผัดกัน เฮ้ยตู้อะไรเนี่ยเจหาหาของมาใส่ตู้ดิ เฮ้ยของอยู่นั่นของอยู่นั่นเจไปเอาของ
ทำไมต้องไถกูด้วยเนี่ยฮะ
<laughs> กูถือค้อนอยู่ไง
โอ้ยเอาไม่ได้ไง
โอ้ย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  พวกมึงไม่อือหือ
โอ้ยขวาน
เออ
เกิดการเป็นไรมากไหมเนี่ยฮะ
ไปเนี่ยเปิดอันนี้
ตาย
เกือบจะตายอยู่แล้วสัตว์เฮีย
เหรอ
ไหนๆก็ตายแล้วดามา
เฮ้ยอย่าอย่ามาเกรียนแถวนี้
หมุนแล้วกูหมุนแล้วทำไง
สุดเต็มเลยดาเอาไหม
หมุนแล้วไงต่อกดเลยไหม โอเคเรียบร้อย restart all three underground generator
อะไรวะเดี๋ยวตู้มีตายหมดนะเว้ย
เออเออระวังด้วยปุ้มยิง ตายกันเสร็จเรา
ไม่
ไปดาข้ามไปหรือเปล่า ข้ามไปหรือเปล่า
ฮะ
ประตูนี่คืออะไรทางไหนเนี่ยกด F
น่าจะ
กด C ดิกด C คนนึงนี่ไงตรงไปทางนี้
ตรงทางไหน
ทางนู้นน่ะ เอ้านี่เพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไปเลยไปเลย
ใช่ไม่ทำอย่างนี้เลย ทางไหนวะใครรู้บ้างเนี่ยไม่รู้ ทำมาไหม เปิดสวิตช์แล้วไปไหนต่ออ่ะ
ออกบ้านไปแล้วออกบ้านไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นยังไม่ได้ไป
บ้านเฉย
ทางตันเหรอ ไปนู้นมันมีที่นี้เรายังไม่ได้ไป
ตัน
ๆนู้นริมนู้นริมนู้นทำมา ไหนดาก็เลือกสีแดงแล้วดาลาก่อน
อย่าอย่าเจ
เอ้ยบ้านหลังบ้านหลังนี้เข้าหรือยังเข้าได้แบบบ้านหลัง
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ลองเข้าดูละ ทางนี้ได้เปล่าวะ
หรือเปล่าวะ อุ้ยผีเด็กผีเด็ก
โอ้ยผีเด็ก อย่า
อุ้ยกัดกูแล้วตัด
โอ้โห
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ทางนี้เว้ยมันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเฮ้ยเหี้ย
โอ้ยผีผี
โอ้แบงค์มา
หมูจัดการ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 
แบงค์มามาแบงค์
ปั๊บ
แบงค์มาทำไมใครสั่งใครสอนอีกเนี่ย เออ
เอาดิ
เออ
มีถังน้ำมันอุดอะไรไม่ได้
ถ้าถ้ายิงระเบิดนี้จบเลย ตุ้ม
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเก็บคอร์สเอาคอร์ส
ไปทางไหน
บ้าปะ
ดาจะดาหมุนเลือกสีอะไร
เจ้ยมือสีส้ม
ดาสีแดงแล้วอ่ะไหนก็ไหนๆแล้วอ่ะ
เอ้ยว่ายน้ำได้ป่ะเกมนี้ตกน้ำตายไหมลอง
ไม่โอเค ติด เหมือนวอที
เฮ้ยจะมีเสียงเอฟเฟกต์น้ำด้วยไหมดีดีดี
ดีดีดี เออ
ฟ้าผ่า
จะเชียร์เฮ้ยฟังตัวหน่อยดิ โอ้โห
โอ้โอ้เห็นละทางนี้
What the fuck say
ทุบไปนี่มาแน่นอนเจ
why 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 why
เฮ้ยกูว่ามันตรงนี้ไม่เกี่ยวกับ generator เลยวะแม่ง
เราเข้าไปดิเปิดเปิดสวิตช์เข้าไปดิ เปิดสูตรไปดิ
เฮ้ยกูว่ากลับเหอะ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 
มันก็มีทางมาให้ทำไมล่ะขึ้นไปที่บ้านหรือเปล่าดูดิขึ้นบ้านมีทางขึ้นไหนไหมใช่ป่าวะ
เฮ้ย zomebie มาหลัง zomebie มาหลังเยอะเลย
เราจัดเอง
จัดเองให้หมูมึงเลือดเต็มไอ้เหี้ย ตับ
อุ้ย
โอ้ยเจแดงแล้วเนี่ยเจก็แดงแล้วเจ bye bye ไหม
เอาดิ
เอาเล่นยังยัง
อ่า
ยัง เราไม่ทำร้ายกัน
โอเค
ไม่เข้มจัง
เฮ้ยเราติดเชื้อป่ะเพื่อน
เอาเหรอ
เหรอ
อย่าอย่า
มา มา
อย่ามาเกรียนแถวนี้
ติดเชื้อเราจะตายแล้วลาก่อนทุกคน
ตายจริงอ่ะ
ฆ่าเราเลย
โอ้
ให้เตรียมใจสั่งเสียบ้าง
เดี๋ยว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 รอเจก่อนรอเจขึ้นมาก่อน
มันไม่ขึ้นออกมา
โอ้โห
ปืนปืนโหดมากมีกระสุนเต็มเลย
ขอโทษทีนะเจ
โทษที่ไหนเจ๊ โทษหาในคนที่ขอโทษคือที่ถือค้อน หลับกูให้กูสั่งเสียบ้าง
ทางนี้มาแล้วนี่หมูกูว่า เอ้ย
เออทางขึ้นตรงเนี้ยมาดูดิมันมีทางขึ้น
เฮ้ย ดีสโตออแอนด์
เฮ้ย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 มันมันเปิดได้นี่หว่า
อะไรเปิดได้เหรอ
ได้เปล่าวะ
ลองคุย
เจหา Google เลยเหรอโอ้โหเยี่ยมมาก
Google
เออ
แล้วลงมาใต้โอ้โห what the fuck เลย
หาได้ปะ เป็นไม่ได้
What the fuck เลยใต้ข้างใต้มีมีมีทางลงอยู่ มีใต้ดินอยู่ผีเต็มเลยภารกิจของนายคือเขา อะไรอะทำให้ generate ตัว ใส่เข้าไปอะสามอันอะ
เฮ้ยสักดาสักดาเจอทางแล้วสักดาเจอทางแล้วสักดา
ไหน
อันนี้หรือเปล่าปีนไปตามนี้หรือเปล่า
ไม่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 ถ้าให้ดูไม่
เดี๋ยวดูให้ปีนทางนี้แล้วตกลงมาทางนี้เพื่ออะไร
หมูกูว่ามาทางนี้ดีกว่าหมูกูเชื่อเชื่อกูเว้ย
ไม่ใช่
เอาว่าไอ้ที่เมื่อกี้อะถูกแล้วมั้งเนี่ย
ถูกอะไรเรา
ถูกอะเปิดไม่ได้เลย
มัน generator มันก็ต้องเป็นเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าแล้วเราเพิ่งผ่านไฟฟ้ามามันก็ต้องอยู่แถวนี้ดิวะ
ใต้ดินมันมีมันมีใต้ดินเขาบอกว่า underground ด้วยแสดงว่าต้องใต้ดิน หาทางหาทางเข้าก่อน มีบันไดมีบันไดต้องตีเอามีบันได ร่วงมาเป็น เป็นอะไร เป็นอะไร เนี่ย
วิทยา
ลองจับตาดูหน่อย
โอ๊ยเจไม่น่าเลยมึงบอกมึงติดเชื้อตะกี้ใช่ไหมกูมียาแก้ติดเชื้ออยู่สัตว์
มี
นี่ไงนี่ไงนี่ไงหมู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  ทางนี้เลยหมูเอาไง
ใช่
ของไม่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เลยใช่ตรงนั้นแหละลงไปข้างล่างแล้วมีข้างล่างมีเป็นลิฟต์เว้ยไอ้จะไม่เจอผีลงมาเลยสบาย
หมูไปเลย กูเลือดแดงอ่ะไปเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ๊คนะโอ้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 
เจอ
ไอ้จ้า
เออ
เป็นไง
ดีดิได้ไหม
เดี๋ยวเพิ่งไอ้ดาวทำไมมาทำอย่างนี้กับกูมึง กูลงมา
ลงมาแล้วไงอ่ะ
นั่งลงกับพื้นดีไหม
มัน รอบลองลองมันติดลิฟต์อ่ะ
นั่งลงกับพื้นดีดีไหม เอาทำไงอะ ข้างข้างล่างมีผีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าไม่เจอพวกนายมีกรงอยู่ ออกลงมาไม่ได้เหรอ
ลิฟต์ ลงมาไม่ได้มันติดตรงเนี้ยทำไง
เอ้ยนี่ไงเอ้ยไม่ได้นะ ลองตีหารูได้ไหมมีรูรูนึงโดดลงมา
เนี่ยมันติดตรงเนี้ยทำไง
ดาโดดลงมาเลือดไหลไอ้สัตว์ดาเลือดไหลลาก่อน ไหนไหน
เลือดไหลจริงดิโอ้ หมูกูขอเปิดตรงนี้ให้มึงให้ได้
หมู
กูขอเปิดให้มึง กูขอทำทุกอย่างเพื่อมึง
ได้
เออ
ถ้าเราผีเชิญเลย
เออ
อ่ะ หมู
ไปเลยหมู
หมู งานเข้าแล้วหมู ก็บอกของที่เลือดเขียวคนเดียวโคตรโหดโหดตรงไหน
อะไรเนี่ยปุ่มอะไรเนี่ยกดมากดแม่งเลย
กดปุ่มเออ
ต้องต้องกดอีกสองอันหรือเปล่าได้เดี๋ยวดูให้มีทางให้หมู
ไปข้างหน้ามีผี
นี่อันอันนึงอยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีผีตัวนึง
เดี๋ยวละทุบละ
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งทางทางซ้าย
กดแม่งเลย
ทางซ้าย กดดากดดากดกดปุ่ม
กด มองไม่เห็นว่าแต่ด้านมองใช้กู
ละ
เออ
ไปรูทแบ็กโอทูเดอะคาบิน
ส่องไฟฉายกูได้ป่ะกูอยาก
ไม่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 เห็นกูตายแน่เลยกูตายเลยหมูเอาเออ
ตายได้เลย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยส่องไปทำไม
ตายแล้วเหรอ
หล่นหล่น
โดนแล้วทำไง ที่หาย
มีมีทางไหนออกให้กูบ้างหมูโยนไฟฉายไหมกูหน่อยไหม
มองไม่เห็นเลยอะดาเสียใจด้วยมีทางขึ้นมาดา
ทางไหน
โดนไล่ซอมโดนผีไล่
โอเคตาย
อ่ะดาตาย
แล้วปวด
เลือดตกตาย
เออ
หมูเหลือแต่นายละ
นายต้องทำภารกิจสำเร็จขึ้นคาบินให้ได้เพื่อน